ครับหลังจากที่เราได้คุยกันเกี่ยวกับข่าวลือของตัว MacBook Pro ตัว 14 นิ้วและ 16 นิ้วที่จะเปิดตัวมาในปีนี้นะครับ ก็จริงๆยังมีข่าวลือสำหรับผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกนะครับ จากข้อมูลนะครับของมิงชิงคูนักวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ แล้วก็จากมาร์ก กอร์แมนจาก Bloomberg นะครับ เราก็ได้ข้อมูลผลิตภัณฑ์อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาว่า ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับในปีนี้ก็คือ iMac นะครับ iMac ตัวใหม่เนี่ยจะมาทดแทนตัว 21.5 นิ้ว และก็ 27 นิ้วนะครับ iMac ตัวใหม่เนี่ยจะดีไซน์ก็คือหน้าจอจะบางลงนะครับ เป็น Slim Design จะคล้ายๆกับตัวหน้าจอของ Pro Display XDR นะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะบางทุกๆด้านเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังตรง ก็คล้ายๆกับตัวหน้าจอไอ้ XDR เลยจะไม่ใช่เป็นหลังเต่าหลังโค้งนะครับ จะเป็นหลังตรง แล้วก็ตัว CPU ครับจะเป็น CPU ที่ใช้ Apple Silicon แน่นอนตอนนี้นะครับ แต่ว่าจะมีจำนวน core เยอะขึ้นจำนวนกราฟิกเยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ iMac ตัวใหม่ของเราที่เราจะได้เจอเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆเลย ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ คิดว่าน่าจะมาตอน quarter 3ของปีนี้ก็น่าจะประมาณสิงหากันยานะครับ อีกไม่นานครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ชิ้นที่ 2 ที่จะเปิดตัวในปีนี้นะครับ จากข้อมูลของ Mark Gurman นะครับ เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้ Apple กำลัง วิเคราะห์และก็พัฒนานะครับ Mac Pro ขึ้นมา 2 ขนาดครับ โดยที่ขนาด1ก็คือขนาดปกติเท่ากับ Mac Pro ปัจจุบันตัวปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้จะใช้ CPU Intel ต่อไปนะครับ แค่จะใช้เวอร์ชันใหม่แค่นั้นเอง ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เขากำลังพัฒนาขึ้นมาก็คือ Mac Pro ตัวเล็กครับ ซึ่งภายนอกเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ ส่วนภายในเนี่ยก็คือจะเล็กลงและใช้ Apple Silicon นะครับ ตัวนี้จะขนาดเล็กลงและก็หน้าตาจะไปคล้ายๆกับ Power Mac G4 ในอดีตนะครับ ถ้าเกิดใครยังพอจำได้นะครับ น่าจะเกือบ 20 ปีแล้วครับ เดี๋ยวเรารอดูกันครับ ปีนี้น่าจะตื่นเต้นมาก อีกหนึ่งข่าวลือที่ออกมานะครับ ก็คือว่า Apple ตอนนี้กำลังพัฒนาหน้าจอสำหรับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็คือราคาถูกลง อย่างที่ทราบดีว่าตอนนี้ Apple ขายหน้าจออย่างเดียวก็คือ Apple Pro Display XDR ซึ่งราคาสตาร์ทก็คืออยู่ที่ 5,000 เหรียญ บวกกับขาตั้งอีก 1,000 เหรียญ คือราคาสูงมาก เพราะฉะนั้นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยซื้อกัน Apple ก็เลยพัฒนาหน้าจออีกตัวหนึ่งขึ้นมาสำหรับผู้ใช้ทั่วไปจะเป็น Thunderbolt Display นะครับ Thunderbolt Display เนี่ย Apple เมื่อก่อนเคยทำขายอยู่ แต่เลิกขายไปเมื่อปี 2016 ก็น่าจะกลับมาอีกครั้งนะครับในปีนี้ 2021 เดี๋ยวเรารอดูกันน่าจะมา quarter 3 quarter 4เนี่ยแหละครับ ไม่นาน และในข่าวลือสุดท้ายนะครับที่รั่วออกมานะครับก็คือว่า Apple ตอนนี้กำลังพัฒนา iPhone 13 อยู่ครับ ก็ได้ทดสอบหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็น Fingerprint จากใต้จอนะครับ หรือว่าจะเป็น iPhone ที่พับได้นะครับ ก็พยายามลอง test หลายอย่างดูนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันปลายปีแล้วกันว่า Product สุดท้ายของ iPhone 13 จะหน้าตาเป็นยังไง แต่ผมหวังอย่างยิ่งที่จะได้ Fingerprint ใต้จอนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ชอบ Face ID มาก ๆ ครับ อยากได้ที่เป็นสแกนนิ้วมือมากกว่า ยิ่งช่วงนี้พวกเราใส่หน้ากากกันนะครับ ตัวสแกนนิ้วมือน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับข่าวลือต่างๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ Apple ที่จะเปิดตัวในปี 2021 นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมก็จะมานั่งคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ